โอเคครับผมแล้วก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> โอเคครับผมฮะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสุ่มเพลโฟนะผมก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ควันหนึ่งนะ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนอ่ะ ก็กิจกรรมมานะครับผมก็กิจกรรมหลายอย่างนะครับผมใช่ เพลโฟเข้าด้วยนะครับผมก็จะมีกิจกรรมของฟรีแหละนะครับผมก็ อ่ะอ่ะอ่ะไหนๆก็จะมาสุ่มแล้วไหนๆก็ขอรีวิวกิจกรรมสักเล็กน้อยก่อนละกันนะผมสำหรับใครที่ไม่ชอบก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะแล้วก็ผมจะมาสุ่มไอ้เพลโฟแบบเอ่อไม่จะไม่ใช้เพชรนะนะครับผมโอเคมาครับผม ก็ กิจกรรมสวัสดอะไรนะอะไรนะสัตว์น้ำหน้าร้อนอะไรเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะครับผมก็เอ้ยผมผมไม่ได้เอ้ยผมไม่ได้มารับได้ไงเนี่ยถ้าผมไม่ได้ตรงนี้ผมก็ผมก็น่าจะลืมเหมือนกันนะเนี่ยก็กิจกรรมนะผมก็จะมีให้เราเลือกของรางวัลสี่อย่างนะก็แรกก็จะเป็นทางด้านของเอ่อกระทะนะครับผมผมก็เลือกเป็นกระทะแล้วก็ปืนแล้วก็เป็นท่าทางแล้วก็เป็นชุดนะ นะครับผมก็อาจจะคนที่เติมไปแล้วคนที่เติมไปก็อาจจะแบบเสียใจนิดหน่อยนะสำหรับผมก็ผมก็เป็นเสียใจนะแต่ว่าคือก็ต้องทำใจนะครับผม โอเคมาก็ภารกิจรายวันนะครับผมก็ทำไปเรียบทำไปที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมก็จะมีแผ่นเพลง อันนี้ก็จะเป็นชุดนะ ชุดก็หน้าตาก็ผมมองว่าก็โอเคนะสำหรับผู้หญิงนะก็สวยเลยนะนะครับผมมันก็คล้ายๆสักทองนะแต่ว่ามันก็ผมมองว่ามันก็สวยเหมือนกับสักทองนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูแพงนะผมแต่ว่ามันก็ สวยพอกันได้นะครับผมมันก็สวยอยู่หัวก็เท่นะ นะครับผมก็อันนี้เป็น โทเค็นเอามาแลกนะครับผมแล้วก็เมษาแจกตั๋วด้วยนะครับผม ตั๋วอีโวเหมือนจะแจกทั้งหมดแปดใบนะอันนี้ก็สามไอ้ตัวอันนี้อันนี้ก็จะเป็นห้าใบใช่ไหมผมแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นอีกใบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแปดนะ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเหมือนจะมีแจกพวกคาตานงคาตานะด้วยนะ ใช่ไหมกิจกรรมมันอยู่เท่าไหร่นี่แหละ กิจกรรมแจกคาตานะอันนี้ก็เก็บเป็ดไปแลก คาตานะนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ไงคาตานะ ก็จะเป็นคาตานะที่สามารถถือได้ด้วยนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าผมอยากจะเอามาทำคลิปเฉยๆนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเอาท่าปักโคแคนเนี่ยก็ หาทีมกันนะครับผม โอเคมาครับผมอะเดี๋ยวเราจะมาดูกันตรงนี้เลยอ่ะ เพลโฟเข้ามานะครับผมนี่เลยกับไอ้ปืน อูซี่นะ ก็อันแรกผมจะขอรีวิวทางด้านของเพลโฟก่อนแล้ว ก่อนเลยละกันนะอันนี้ก็จะเป็นของตัวเก่านะครับผมแต่ว่ามันกลับมานะเอ้ยมันใช้อูซี่แลกได้ด้วยเหรอเฮ้ยสวยอะเนี่ย อันนี้ใช้ อ๋อโอเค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  เดี๋ยวนะพิมพ์เขียว อืมผมกลัวแลกผิดอะดิก็คืออยากได้ด้วย เพลโฟอันแรกนะครับผมก็จะบวกทางด้านของระยะแล้วก็เจาะเกราะแล้วก็ลดแม่นยำนะครับผมส่วนเจาะเกราะเนี่ยก็คือว่ามันยิงแรงนะครับผมมันก็ยิงแรงพอๆกับ damage สองเลยนะแต่ว่าเจาะเกราะเนี่ยคือว่ามันจะยิงเข้าเนื้อนะครับผมมันถ้าเกิดว่าถ้าศัตรูใส่เกราะ เกราะหนึ่งเกราะสองเกราะสามเกราะสี่เนี่ยก็คือว่ามันยิงเข้าเกราะด้วยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็จะยิงเจ็บก็ต่อเมื่อศัตรูใส่เกราะนะครับผม หน้าตาต้นถือปืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เฟี้ยวปะล่ะ แต่ว่า หน้าตาเสียดายไอ้รูปจักรวาลมันหายไปแล้วอะไร <laughs> เสียดายอดรีวิวแบบจักรวาลเนี่ย แล้วก็อันนี้สีแดงครับผมสีแดงก็น่าจับตามองกันนะก็คือว่าอัตราในการยิงหนึ่งแล้วก็แม่นยำบวกสองแล้วก็ magazine ลบหนึ่งนะผมอัตราการยิงก็คือว่าตอนเนี้ยเพลโฟผมมันปรับใหม่นะก็คือมัน buff ให้โหดขึ้นนะผมก็คือว่ามันจะยิงแรงขึ้นนะครับผมก็เลยบอกว่าก็ patch นี้น่าใช้อยู่นะอัตราในการยิงหนึ่งครับผมแล้วก็แม่นยำก็คือว่ามันจะยิงหัวคมขึ้นแต่ผมมองว่าแม่นยำเนี่ยกับการยิงหัวเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะนะครับผมต่อให้มีแม่นยำสองแต่ว่าถ้าเรานั้นก็ไม่เคยฝึกยิงหัวเนี่ยก็น่าจะยิงหัวไม่แม่นกันสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นแนวทางให้นะผมว่ามันก็น่าใช้นะ นะครับผม อันนี้เอ้ยเดี๋ยวผมก็ลืมบอกใช่ไหมสีเขียวใช้พิมพ์ใช้พิมพ์เขียวสองแล้วก็ลูกแก้วสี่นะครับผมส่วนสีแดงใช้พิมพ์เขียวสองแล้วก็ห้าลูกแก้วนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ เพลโฟสีฟ้านะก็จะเป็นทางด้านของอัตราในการยิงหนึ่งแล้วก็บวกระยะสองแล้วก็ความเร็วในการ reload ลบหนึ่งนะครับผมส่วนอัตราในการยิงเนี่ยก็คือมันจะลั่นเร็วนะครับผมแล้วก็จะบวกระยะก็คือว่าศัตรูที่อยู่ไกลเนี่ยก็คือว่า damage ปืนก็ค่อนข้างที่จะยิงแรงเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันก็ เอาง่ายๆก็สรุปง่ายๆครับผมก็คือว่ามันก็ยิงศัตรูที่อยู่ไกลแรงขึ้นเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถามว่าดีไหมผมมองว่าตัวเนี้ยก็น่าจะโอเคนะนะครับผมคือผมกำลังมองสองตัวอยู่นะครับผมก็คือว่าเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้นะครับผม โอเค ก็หน้าตาปืนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อ่ะตอนอยู่ ในห้องเก็บปืนก็ประมาณนี้ครับผมก็จะใช้เป็นทางด้านของ สองพิมพ์เขียวแล้วก็หกลูกแก้วนะครับผมต่อมาก็จะเป็นทางด้านของพาราโฟสีแดงนะผมก็คือว่าอันเนี้ยคือเน้นแบบโคตรจะแรงเลยนะผมมองว่าตัวเนี้ยน่าจะสายอัดตัวนะคือผมน่าจะชอบตัวนี้นะแต่ว่าผมแต่ว่าผมก็อยากลองเล่นลั่นนะแต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะดีนะครับผมก็คือ damage สองแล้วก็ ลบ magazine แล้วก็บวกเจาะเกราะนะครับผมก็ damage ก็คือมันยิงแรงอยู่แล้วนะผมแล้วก็เจอศัตรูใส่เกราะเนี่ยก็จะทำให้แบบมันก็มีเจาะเกราะมันก็มันก็จะยิงแรงขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็คือว่าตัวเนี้ยคือเน้น damage นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือเน้นยิงไวสองอันนี้เลยนะครับผมว่าอันนี้ก็คือ ยิงไกลจะแรงนะผมแล้วก็อันนี้ก็คือมันจะไม่ใช่ดิอันนี้ก็คือว่ามันจะ ลั่นเร็วแล้วก็ยิงไกลนะผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลั่นเร็วแล้วก็จะ ก็คือมันจะยิงหัวคมขึ้นนะครับผมสำหรับเพลโฟก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็ใช้เป็นทางด้านของสามพิมพ์เขียวเจ็ดลูกแก้วนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อมาก็อันนี้เลยอูซี่อันใหม่สองกระบอกนะครับผมก็หน้าตาตอนถือปืนไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะแต่ก็เน้นเน้นความเฟี้ยวครับผมก็ความเร็วในการ reload ลบหนึ่งแล้วก็ magazine บวกหนึ่งแล้วก็เจาะเกราะ สองนะครับผมก็คือว่าตัวเนี้ยถ้าเราถ้าเราใส่เกราะมันก็จะยิงแรงขึ้นสองนะครับผมก็คือมันก็ก็เหมือนกับ damage ครับผมก็คือไอ้เจาะเกราะเนี่ยมันก็คิดคิดซะว่ามันก็เหมือนกับ damage เลยนะครับผมก็คือเอาคิดที่แบบง่ายๆนะผมก็คือว่ามันก็เหมือนกับเป็น damage เลยนะก็ประมาณนั้นนะครับผมก็จะใช้เป็นทางด้านของ พิมพ์เขียวสองแล้วก็หกลูกแก้วนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลย สามลูกแก้วไม่ใช่ดิ <laughs> สามลูกแก้วอะไรก็คือว่าระยะสองแล้วก็แม่นยำแล้วก็ความเร็วในการเอ้ยความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนะผมก็คือว่าระยะก็คือว่ามันยิงไกลนะผมแล้วก็แม่นยำก็คือว่าลูกกระสุนมันจะไม่ดีดนะครับผม ก็หน้าตาตอนถือปืนก็เป็นประมาณนี้เลยแล้วก็หน้าตาตอน โชว์ปืนเปล่าๆประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะใช้สามพิมพ์เขียวแล้วก็เจ็ดลูกแก้ว ผมแนะนำนะผมว่าให้เอาตัวนี้ดีกว่านะครับผมก็คือสองพิมพ์เขียวหกลูกแก้วนะครับผม มาดูซิว่าตั๋วใช่ เอ่อตั๋วสามารถใช้สุ่มได้ใช่ครับนี่แหละดวงนะครับผมสองครั้งไม่น่าออกไม่เป็นไรครับผม ผมจะไม่ใช้เพชรนะก็คือไม่น่าออกอยู่แล้วครับผมก็คือผมมาทำคลิปขำๆนี่แหละ ใช่ครับผมจะมาใช้เจ้าเจ้าเอ่อเจ้าตั๋วฟรีกันนะผมเผื่อจะได้เฉยๆนะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็คือเดี๋ยวกิจกรรมเดี๋ยวมันก็จะมาแจกเรื่อยๆครับผมไอ้เจ้าตั๋วสุ่มอีโวนะผมคิดว่านะก็คือมันจะมาแจกเรื่อยๆนะตัวเกมน่าจะใจดีแจกอยู่นะครับผมนี่เลยผมจะมาเปิดเจ้าตัวนี้กันเลยกล่องกล่องฟรีนะครับผมเนี่ยมันมีตั๋วอีโวอยู่นะทุกคนเห็นไหมใช่ผมจะมาเอาอันนี้ครับผม นะ เปิดสักห้ากล่องครับผมเปิดพอพอพอได้สักตัวนะ เฮ้ยเฮ้ยได้สามตัวได้สามตัว เอาละเอาละมา เราอย่างน้อยก็ได้สามครั้งแล้ววะ สุ่มนะครับผมมามามา เดี๋ยวนะกล่องอยู่ไหนนะกล่องมาเราจะเปิดแบบ สี่สิบกล่องไปเลยไป ห้า ฮะแค่เนี้ย ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น <laughs> เกิน นะ อย่างน้อยอย่างน้อยก็ขอพิมพ์เขียวสักอันหนึ่งก็ได้มายี่สิบใบเนี่ยมันต้องออกแล้วไหมพิมพ์เขียวเนี่ย <laughs> ต้องออกแล้วป่ะอันนี้คือเอาเน้นฮานะผมก็คือว่าเราไม่เน้นได้นะก็คือเราเราเน้นฮานะครับผม อ่ะก็เป็นประมาณนี้เลยขออนุญาตแคปภาพไปหนึ่งนะครับคุณดู ขออนุญาตแคปภาพไปหนึ่งนะโอเคค้างโทรศัพท์ค้างโอเค มา ไม่มีกดยกเลิกด้วยนะประเด็นนะ พิมพ์เขียวปะพิลฟู เอ้ย เฮ้ยเพื่อน ลูกแก้วเฮ้ยหนึ่งอันแล้วทุกคนหนึ่งอันแล้วทุกคนหนึ่งอันแล้วหนึ่งอันแล้วนะทุกคนนะ หนึ่งอันแล้วนะ สวยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยสวย ขออีกอันหนึ่งได้ปะขออีกอันหนึ่งเจ้าสีฟ้า สีฟ้า แมวอูซี่ดิ ไม่สวย ล็อกปะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เวอร์เวอร์ อีกสิบครั้ง ฮะ เฮ้ย เออเออผมลืมผมผมลืมว่าผมได้พิมพ์เขียวด้วยนะ ไปห้าใบครับผม สีแดงต้องมาสีแดง เฮ้ย ได้จริงด้วยสีแดงทุกคน ได้สีแดงด้วย ว้า เฟี้ยวเกินครับผม สามใบเองนะครับผม เฮ้ย ออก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  สามใบนะทุกคนนะ ผมโดนไปสามใบเองนะ ได้ด้วย นั่นแหละก็ ไปไปไปขำๆทุกคนขำๆไป อูซี่ไป เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ เฮ้ย ผมว่า ผมว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่านะ อีกครั้งใช่ไหม ผมมีสิทธิ์ได้ไอ้นี่แล้วนะ ไอ้ปืนก็อูซี่แล้วเนาะ ก็ด้วยนะครับผม ถ้าผมแบบว่ามีตั๋วอีกประมาณห้าใบใช่ปะ ผมรอสุ่มไอ้ตรงเนี้ยได้อีกสามใบนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ด้วยอีกห้าใบนะครับผม ผมว่าผมน่าจะได้นะครับผม ก็คือผมน่าจะเอา เอ้ย ผมอาจจะได้ปืนสองกระบอกเลยนะ ประเด็นนะครับผม ก็คือ เพอร์เฟล อะ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ ผมว่าไม่เกลือนะรอบนี้ไม่เกลือ ไม่เกลือนะผมยี่สิบใบออก เอ้ยสามใบออกนะ เนี่ย ผมมีพิมพ์ เอ้ย เนี่ย ได้แล้วนะหนึ่งกระบอกนะ ตามจริงเนี่ย ผมได้แล้วนะหนึ่งกระบอกแล้วเนี่ย ขออนุญาตตัดไปสองคลิปได้ปะ <laughs> ขอ ขออนุญาตตัดไปสองคลิปนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัดไปสองคลิปไปเลยนะ <laughs> เฮ้ย เอานี่ไงก็นี่ไงก็ เนี่ย ผมได้ต้องสองกระบอกเลยนะ ตามจริงนะเนี่ย ผมได้ต้องอัน skin ตัวใหม่ด้วยนะครับผม ก็คือได้ ได้ ได้ตัวนี้ด้วย ขออนุญาตตัดเป็นสองคลิปแล้วกันนะครับผม ก็คือตัดมาสองคลิปแหละนะครับผม เนี่ย แล้วผมก็มีพาราโฟใช่ไหมเนี่ย ผมว่าผมน่าจะได้สีฟ้าด้วยนะ แต่ว่าผมจะแลกเป็นสีแดงก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ย น่าจะได้อยู่เนี่ย ดวง ดวงละมาเนี่ย อ่ะ แลกไปเลยครับผม ยังไงก็เฟี้ยวฟ้าอยู่แล้วครับผม นี่เฟี้ยวปะล่ะ เป็นไง เฟี้ยวไหม สวมใส่ไปเลย นะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดเป็นสองคลิปนะครับผม ก็คือว่าเป็นคลิปสุ่มอันนี้ด้วย แต่ว่าผมจะใช้ชื่อ เอ่อ ผมจะลงพร้อมกันเลยสองคลิปเลยเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไร เอาไว้ อ่ะ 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 เอาไว้ก็ลงไปสองคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ก็นั่นแหละ ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้สองคลิปก็คือผมลงเป็นสองแบบนะผม ก็คือเผื่อผม ผมมีใครสนใจไงว่าส่วนแบบ เออ เจ้ามูซี่เนี่ยมันดีหรือเปล่านะ โอเคก็มาแลกเลยนะครับผม คุ้มนะสองกระบอกเนี่ย ผมมองว่าคุ้มนะ เนี่ย คุ้มนะครับผม จะสวมใส่เลยเนี่ย <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับสุ่ม เดี๋ยว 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 เอ่อ อยู่ไหนนะ คลังปืน พาราเฟิล พาราเฟิล อยู่ไหนนะ พาราเฟิล พาราโฟอยู่ในตระกูล เอ อาร์ นี่ไง นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผมก็หน้าตาตอนถือปืนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่อย่างเฟี้ยว แล้วก็ เอส เอ็ม จี อยู่ไหนนะมูซี่มูซี่อยู่ในอ๋ออ๋อมูซี่อยู่ในในปืนพกครับผมตระกูลปืนพกนะ อยู่ไหนนี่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 เลย นี่มูซี่โคตรจะเฟี้ยวฟ้าว นี่เป็นไงเฟี้ยวปะล่ะนี่ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมขออนุญาตตัดไปสองคลิปนะถ้าคนดูเห็นผมลงคลิปนี้ซ้ำกันสองคลิปก็คือผมตัดเป็นสุ่มพาราโฟกับ อูซี่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต้องขออนุญาตคนดูด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ อ่ะ ผมขออนุญาตตีรวมๆเลยนะครับผมพาราโฟมาขอถือ พาราโฟโชว์แป๊บนึงก็ตีรวมๆเลยนะครับผมผมโดนไปทั้งหมดพาราโฟนะผมคือผมโดนไปทั้งหมด เอ่อเอ่อสามใช่ไหมตัวนี้ผมโดนไปทั้งหมดสามครั้งก็คือสิบห้าใบนะครับผมก็ใช้ตั๋วฟรีเลยทั้งหมดสิบห้าใบนะครับผมสำหรับในการเล่นกิจกรรมทั่วๆไปนะก็ได้มาทั้งหมด สามครั้งนะผมก็ได้มาหนึ่งกระบอกนะผมแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มว่า อาจจะมีแนวโน้มว่าจะได้อีกกระบอกหนึ่งนะก็ต้องรอก่อนอีกทีนะผมก็คือค่อยมาทำคลิปสุ่มอีกทีนึงนะครับผม ก็โดนไปทั้งหมดสามใบนะครับผมก็สามใบเอ้ยสามครั้งสิ มันครั้งละสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมก็ตีเท่าไหร่ดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสองสามสองสามหกเจ็ด เจ็ดอะไรนะวะเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็สิบและเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็ สองแปดก็โดนไปทั้งหมด แปดร้อยสิบกว่าใบนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิแปดร้อยสิบกว่าเพชรนะครับผมก็ประมาณนี้นะแต่ว่าผมใช้เป็นบัตรฟรีสุ่มแล้วก็ใช้ดวงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสุ่มพาราโฟกับอูซี่นะแต่ว่าผมขออนุญาตตัดเป็นสองคลิปละกันนะครับผมก็นั่นแหละก็คลิปนั้นก็จะเหมือนกันแบบเป๊ะๆเด๊ะๆเลยนะครับผมเปลี่ยนแค่ตรงหน้าปกเฉยๆนะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ สุ่มพาราโฟนะครับผมแล้วก็ปืน อูซี่นะแต่ว่าผมจะเอาผมจะเขียนกำกับไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะก็คือเดี๋ยวผมจะเขียนไว้เองนะครับผมเอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับผมแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับผมก็ถือว่าดวงดีอยู่นะวันนี้นะผมก็คือคุ้มนะครับผมยี่สิบใบคุ้มจัดๆเลยนะครับผมสำหรับ คือไม่รู้ว่าตัวมันล็อกหรือเปล่านะแต่ว่าผมก็ดวงดีแบบงงๆนะ นะครับผมก็ขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายครับ